มาดูกันทางด้านพระกันบ้างนะคะ ทางด้านเจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชสีมาฝ่ายธรรมยุตค่ะ ได้นำพระสงฆ์และแม่ชีร่วมกันบริจาคโลหิตผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยให้กับผู้ป่วย ขณะที่บรรยากาศการบริจาคโลหิตของประชาชนในพื้นที่ในวันนี้นะคะ ก็ยังคงเงียบเหงาอยู่ค่ะ ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทย ที่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองนครราชสีมา ยังคงมีประชาชนเดินทางมาบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังถือว่าบางตากว่าช่วงก่อนการเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ในวันนี้ค่ะ ทางด้านพระศรีธรรมวงศาจารย์ เจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชสีมาธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดป่าสัทธารวม ได้นำพระสงฆ์และแม่ชี บริจาคโลหิตผ่านวิกฤตโรคระบาด ส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยให้กับผู้ป่วยค่ะ
พระศรีธรรมวงศาจารย์เจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชสีมาธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดป่าสัทธารวมกล่าวค่ะว่าในวันนี้ได้เดินทางมาพร้อมกับพระลูกวัดจำนวนเจ็ดรูปและแม่ชีหนึ่งคนร่วมบริจาคโลหิตโดยได้รับการประสานจากทางภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยนำรถไปรับส่งถึงวัดทำให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทางมาบริจาคโลหิตมากขึ้นซึ่งจุดประสงค์ในวันนี้ก็เพื่อที่จะต้องการทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีความต้องการใช้โลหิตในการรักษาหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นระบาดทำให้ประชาชนไม่ต้องการออกจากบ้านเพื่อมาทำกิจกรรมต่างๆซึ่งก็ส่งผลกระทบกับการบริจาคโลหิตด้วยจึงขอเชิญชวนพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยเพราะว่าโลหิตนั้นเป็นยารักษาโรคที่สำคัญต้องได้มาจากการบริจาคเท่านั้นและมีความต้องการใช้ทุกวันค่ะ
ถ้าตามหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ทานบารมีนี่ถือว่าเป็นเบื้องต้น แต่ว่าทานบารมีเป็นเบื้องต้นแล้วก็ยังมีระดับอีก คือทานที่เป็นวัตถุสิ่งของ ต่อมาก็คือทานในส่วนของที่เราหวงแหนที่อยู่ในกายเรา ก็ถือว่าเป็นอุปบารมี หรือแม้กระทั่งว่าสูงสุดคือปรมัตถบารมี นั่นเป็นบารมีเบื้องต้นในทางพระพุทธศาสนา ในส่วนของพระซึ่งถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็ได้ ทำตัวให้เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้รู้จักการให้ โดยเฉพาะว่าให้อะไรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก การบริจาคเลือดถือว่าเป็นบารมีชั้นสูง เพราะว่า เอาไปจากเรียกว่ากลั่นมาจากกายของเราในกายของเรา โลหิตในกายของเรา และการบริจาคแล้วก็ยัง ในสามารถที่จะเราได้สามารถช่วยผู้อื่นได้อีกนะดังที่ทางสภากาชาดไทยว่าการรับบริจาคว่าเลือดที่ได้บริจาคไปนั้นสามารถช่วยคนได้ถึงสามคนด้วยกัน ก็จึงเป็นเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นแล้วในฐานะของพระสงฆ์ผู้ เอ่อเรียกว่าผู้เป็นต้นแบบก็เป็นนักเสียสละที่จะสละออกไปได้ในเรื่องของการบริจาคโลหิต
โดยทางด้านนักเทคนิคการแพทย์หญิงศิริรักษ์เพียกขุนทศหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยได้กล่าวว่าจุดรับบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยทั้งภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยห้องรับบริจาคโลหิตชั้น แอล จี Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราชและห้องรับบริจาคภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้จัดพื้นที่การให้บริการในแต่ละขั้นตอนค่ะเพื่อรักษาระยะห่าง Social Distancing สร้างความมั่นใจในความปลอดภัยและความสะอาดให้กับผู้มาบริจาคโลหิตค่ะขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการบริจาคโลหิตนั้นทางด้านภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้าจังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยได้จัดรถรับส่งเอาไว้บริการสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะบริจาคโลหิตด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะในการรับส่งผู้บริจาคโลหิตที่มีความประสงค์จะมาบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทยในเขตจังหวัดนครราชสีมานะคะ จะมีอยู่สองแบบค่ะหนึ่งก็คือ ท่านรวมกันได้ประมาณ สามถึงห้า คนขึ้นไปนะคะโทรมาบอกเราแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่เรานะคะสัมภาษณ์เบื้องต้นกับท่านด้วยว่าคุณสมบัติหรือว่าข้อห้ามหรือข้อเตรียมตัวอย่างไร เพื่อประหยัดเวลาของท่านด้วยแล้วก็ของสภากาชาดด้วย จากนั้นเราก็จะถาม location กันนะคะเราขอเป็นเขตอำเภอเมืองก่อนนะคะให้ท่านมาบริจาคได้ที่สองที่นะคะหนึ่งที่สำนักงานภาคบริการโลหิตที่ห้านครราชสีมาตรงหนองบัวศาลานะคะหรือที่ชั้น แอล จี Terminal ยี่สิบเอ็ด ซึ่งทั้งสองจุดนี้เราเปิดทำการทุกวันวันหยุดเราก็เปิดทำการนะคะ ต่อมากลุ่มที่สองก็คือว่าถ้าชุมชนของท่านเช่นหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมหรือว่าชุมชนใดก็ตามรวมตัวกันได้สัก สามสิบถึงสี่สิบ คน บอกเราโทรมาหาเราแล้วเราจะถามรายละเอียดเพื่อจะได้เอารถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่หรือว่าเจ้าหน้าที่ของเราเป็นจุดย่อยไปรับบริจาคของท่านที่ชุมชนท่านเลยนะคะ
สำหรับท่านใดนะคะมีความประสงค์จะบริจาคโลหิต หรือว่าให้ทางภาคบริการโลหิตนั้นนำรถไปรับส่งก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สามแปดเก้าสามแปด ต่อ หนึ่งสามศูนย์สาม ค่ะ โดยที่ทางภาคนั้นจะได้นำผู้บริจาคโลหิตไปบริจาคโลหิตยังภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมา สภากาชาดไทยที่ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมือง หรือว่าที่ห้องรับบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยชั้น แอล จี Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช ส่วนห้องรับบริจาคโลหิตภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขณะนี้ปิดทำการชั่วคราวนะคะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ โดยผู้บริจาคก็จะได้รับเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากผ้าเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ